คุณเคยไหมคะที่พยายามที่จะปลูกฝังนิสัยดีๆให้กับตัวเอง เพราะว่าคุณก็อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น หรือว่ามีบ้างหรือเปล่าที่ก็รู้ตัวดีอยู่ว่าต้องระมัดระวังคำพูด แต่สุดท้ายแล้วก็เผลอพูดสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการออกไปอีกแล้ว หรือว่านี่คือคุณที่มักจะตัดพ้อต่อว่าว่าสิ่งที่คุณได้รับมักจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าทั้งหมดนี้คือตัวคุณ วันนี้โชคดีมากนะคะ เพราะว่าณชามีเทคนิคที่ดีมากๆมานำเสนอ เทคนิคนี้ถูกสอนเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว เทคนิคนี้เรียกว่า The Ladder Technique Commitment ในการทำคลิปนี้ของณชามีอยู่ด้วยกันแค่ สาม part นะคะ part แรกณชาจะพาทุกคนออกไปนอกสถานที่ เราจะไปรับพลังงานดีๆ พลังงานพิเศษด้วยกันก่อนที่สถานที่จริงที่ The Ladder Technique เคยถูกสอนเอาไว้ที่ Wilshire Ebell Theater ที่ Los Angeles ซึ่งไม่ไกลจากที่พักของณชา ลำดับต่อไปเราจะกลับมาค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ Ladder Technique นี้กันไปทีละ step แล้วก็ณชาจะให้รายละเอียดในทุกๆ step อย่างชัดเจนเพื่อให้ทุกคนนำไปใช้ได้ถูกต้อง และลำดับสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราเข้าใจทุกๆขั้นตอนแล้ว เราจะมาวิเคราะห์เทคนิคนี้ด้วยกัน ว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึกอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับในคลิปนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ ณชาค่ะ วันนี้มา Philosophy Talk กับ Natcha Chavin ที่นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้เกริ่นเอาไว้แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ณชาขอขยายความอีกนิดนึงนะว่าวันนี้ที่เรามาพูดถึง Ladder Technique กันนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน สำหรับเทคนิคนี้นะคะ จะเป็นเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการทำ Visualization ซึ่งเป็น part ที่ใหญ่มากๆในการทำ Manifestation แล้วก็การพัฒนาตัวเอง และเทคนิคนี้นะคะ เรียกว่าได้ใจณชาไปเลยนะ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ทรงพลัง มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความล้ำลึกนะคะ แล้วก็น่าสนใจ แล้วก็มีแต่คนพูดถึงนะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำสำเร็จนะคะ คุณจะเข้าใจและนำไปใช้ได้จริงแบบระยะยาวตลอดชีวิตเลยนะ ซึ่งคนอเมริกันกล่าวขานกันว่าเป็นเทคนิคที่น่าขนลุกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอแนะนำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ทุกๆ part มีรายละเอียดที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นต้องให้การใส่ใจ ถ้าเกิดว่าคุณนำเทคนิคนี้ไปฝึกโดยที่คุณไม่ได้เข้าใจอย่างชัดเจน คุณอาจจะฝึกไม่ได้ผล หรือคุณอาจจะฝึกผิดพลาด แล้วก็อาจจะทำให้ manifest ได้สิ่งที่ตรงกันข้ามนะคะ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญที่ทำไมเราจะต้องมานั่งทำเทคนิคนี้ด้วยกัน แล้วก็มาเรียนรู้เทคนิคที่สำคัญแบบนี้ด้วยกันในคลิปนี้ณชาสัญญาว่าณชาจะทำให้ชัดเจนกระชับ แล้วก็รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันก่อนเลยค่ะ เมื่อมาถึงที่นี่จินตนาการก็พาณชาย้อนไปอยู่ในช่วงเวลาที่ Neville Goddard คุณครูทางด้านเมตาฟิสิกส์เคยใช้เวลาในช่วงเย็นของเขาที่ Wilshire Ebell Theater แห่งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวอเมริกันที่เห็นความสำคัญและสนใจเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ ได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ การฝึกการเรียนรู้และพูดคุยกับเนวิลอย่างใกล้ชิด ในช่วงเย็นโรงละครแห่งนี้จะกลายเป็นคลาสเลคเชอร์ที่ Neville Goddard ใช้สอนและแบ่งปันเทคนิคของเขาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย มีผู้ที่สดุดีถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของเขาอย่างมากมาย และที่นี่เองก็คือต้นกำเนิด The Ladder Technique ที่เราจะมาเรียนรู้กัน ณชาขอให้คุณผู้ติดตามทุกท่านใช้โอกาสนี้เปิดใจรับพลังงานดีๆจากสถานที่สอนจริง เพื่อเป็นการเปิดรับความโชคดีก่อนที่เราจะมาเริ่มการเรียนรู้ The Ladder Technique ไปด้วยกันนะคะ ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่อยู่ที่นี่พอดีนะ ก็ได้มีโอกาสพาตัวเองไปเห็นนะคะว่าสถานที่ที่คนอเมริกันในสมัยก่อนนะคะเขาไปเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณกันเนี่ยเขาไปเรียนรู้กันที่ไหนนะคะแล้วเขาสื่อสารกันแบบไหนนะ ก็ทำให้เข้าใจนะคะว่าเขาให้ความสำคัญแล้วก็เรียนรู้กันเรื่องนี้อย่างยาวนานแล้วนะน่าสนใจมากๆนะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันที่นี่สำหรับเราในเวลานี้ตอนนี้นะคะอาจจะเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้แล้วก็การนำนะคะตัวเองมาทำความเข้าใจในเทคนิคนี้ค่ะ เทคนิคนี้นะเป็นเทคนิคที่แปลกแต่น่าทึ่งนะคะณชามองว่าเนวิลนะเขาเป็นคุณครูที่ณชาประทับใจ เพราะว่าเขาหยิบยกเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งนะคะ กลับเข้ามาให้ทุกคนได้เรียนรู้จากการสอนแบบวิธีการปีนบันไดนะ ซึ่งณชามองว่าการปีนบันไดถ้าให้ณชาสมมติฐานค่ะ บ้านคนอเมริกันสมัยก่อนเนี่ยน่าจะมีบันไดชนิดนี้กันอยู่ แล้วก็ทุกคนน่าจะเคยปีนเคยใช้แล้วก็หาได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาสอนเทคนิคนี้จากการหาสิ่งที่ใกล้ตัวนะคะที่ทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเทคนิคนี้ได้อย่างแท้จริง ความ challenge ของณชาในการทำคลิปนี้ก็คือวิธีการนำเสนอนะณชาก็เลยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม step นะคะเพื่อที่จะสามารถที่จะฝึกวิธีนี้หรือว่าเทคนิคนี้ให้ได้ผลแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุด ให้ทุกคนค่อยๆตามณชาไปทีละ step step แรกนะคะนั่นก็คือการสร้างจินตนาการ ตอนนี้นะคะเราทุกคนจะต้องมาทำหน้าที่เป็น imagination creator ไปด้วยกัน จะเป็นนักออกแบบจินตนาการไปด้วยกันนะคะ เราทุกคนจะต้องมานั่งจินตนาการบันไดของตัวเองณชาเองก็ฝึกนะไปหาบันไดจิ๋วมาได้บันไดหนึ่งนะก็พยายามฝึกเพื่อที่จะสามารถที่จะให้โอกาสตัวเองได้จินตนาการว่าตัวเองปีนบันไดด้วยวิธีไหน แล้วก็ณชาไปหาบันไดหนีไฟที่ตึกนะคะที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะกับการปีน ladder มาให้ทุกคนได้มองนะคะว่าจะใช้ตัวอย่างของณชาในการสร้างจินตนาการ หรือว่าคุณจะเลือกใช้จินตนาการของคุณเองตอนนี้เป็น Open Option นะทุกคนก็เลือกกันได้ตามอัธยาศัยค่ะ step ที่สองเนี่ยค่ะเราจะต้องมานั่งทำเวิร์กช็อปกันทั้งหมด สาม วันค่ะ ซึ่งณชาเองนะคะก็ทำแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ให้รายละเอียดแล้วก็ครบถ้วนมากๆ ซึ่งณชาจะค่อยๆ พาทุกคนไปทำความเข้าใจทีละลำดับนะลำดับต่อไปนะคะใน step ที่ สาม หลังจากที่เราเข้าใจในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปแล้ว เราจะมาทำความเข้าใจถึง step ในการทำ visualization กันนะคะ ถ้าทุกคนอยู่กับณชาครบ สาม step นี้นะณชาเชื่อว่าคุณจะสามารถนำ ladder เทคนิคนี้กลับไปใช้นะคะ เพื่อที่จะลองทดสอบนะ เทคนิคนี้มันจะช่วยให้คุณพิสูจน์นะคะ ความจริงอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันในท้ายคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ดูคลิปที่ณชา นำเสนอหรือว่าเป็นตัวอย่างเอาไว้เนี่ย ตอนนี้ก็ให้คุณนั่งหลับตาค่ะ เมื่อคุณหลับตาแล้วนะคะ คุณลองนึกลองจินตนาการภาพบันไดของตัวคุณว่าคุณอยากจะปีนบันไดแบบไหน สีอะไร วัสดุอะไรนะคะ จะใช้วัสดุเป็นไม้ไหม เป็นอลูมิเนียม เป็นเหล็กนะคะ ลองเลือกดูนะคะ เลือกที่วัสดุดู หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณมองเห็นตัวเองยืนอยู่ด้านหน้าบันไดนั้น แล้วก็ให้คุณเอื้อมมือขวาของคุณไปจับบันได คุณลองให้ความรู้สึกต่อไปอีกนิดนึงว่า อุณหภูมิของบันไดนั้นอะเป็นยังไง เย็น อุ่น อุณหภูมิของมันเนี่ยเท่ากับอุณหภูมิของร่างกายคุณไหม หรือว่ามันเย็นกว่า หรือว่ามันร้อนกว่า คุณลองเลือกจินตนาการ เมื่อคุณได้จับราวบันไดนั้นนะ ให้คุณค่อยๆก้าวเท้าขวาของคุณขึ้นไปอยู่ที่ขั้นบันไดแรก จังหวะที่คุณพยายามจะดึงตัวคุณขึ้นไปปีนบันได ให้คุณจับบันไดอีกด้านหนึ่งด้วยมือซ้ายนะคะ ตัวคุณก็ค่อยๆก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปที่ขั้นบันไดที่สอง คุณจะต้องทำสเต็ปนี้โดยการปีนบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยตัวของคุณเอง จนกระทั่งถึงขั้นสุดท้าย เมื่อถึงขั้นสุดท้ายแล้ว คุณลองเห็นว่าคุณเห็นอะไรบ้าง คุณรู้สึกยังไง คุณมองเห็นของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือคุณสัมผัสอากาศที่สดชื่นนะคะ คุณลองเลือกจินตนาการด้วยตัวของคุณเอง เมื่อคุณอยู่จุดที่สูงของบันไดจนไม่สามารถจะปีนขึ้นไปต่อได้แล้ว ให้คุณพาตัวเองกลับลงมา ค่อยๆไต่บันไดทีละขั้น มือและเท้าจะค่อยๆทำงานสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ เป็นระเบียบ เป็นสเต็ป ตรงนี้นะคะจะช่วยให้คุณฝึกการโฟกัส เพราะว่าการปีนบันไดขึ้นและลงต้องอาศัยการระมัดระวัง ในจินตนาการของคุณ คุณจะต้องปีนบันไดนี้นะคะ ขึ้นและลงต่อเนื่อง จนกว่าตัวคุณจะรู้สึกว่าคุณรู้จักบันไดนี้ดีแล้วนะคะ เมื่อคุณรู้สึกถึงความมี synchronize แล้วนะ ความทำงานกันอย่างเป็นระบบของระบบสมอง ระบบร่างกาย ระบบความเข้าใจในเรื่องของการปีนบันไดแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะหยุดได้ ก่อนที่เราจะทำเวิร์กช็อปใน day one นะคะ คุณจะต้องมานั่งเขียนค่ะ คุณจะต้องเขียนป้ายนะ หรือว่าหากระดาษนะมาเขียนว่าคุณจะไม่ปีนบันได งงไหมคะ <laughs> ข้อความที่คุณจะต้องเขียนเข้าไปในกระดาษนะคะ อาจจะต้องเขียนสักประมาณ สี่ถึงห้า แผ่นนะ กระดาษเหล่านี้นะ คุณจะต้องเขียนว่าฉันจะไม่ปีนบันได หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่เขาสอนเอาไว้ตามหลักสูตรเนี่ย เขาเขียนว่า I will not climb a ladder หรือว่าจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเขียนเป็นภาษาไทยก็เขียนว่าฉันจะไม่ปีนบันไดนะ เขียนเอาไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ แล้วเราก็เอากระดาษเหล่านี้ค่ะ ไปแปะไว้ในที่ที่เราสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจน ตอนนี้นะทุกอย่างก็ถูก set up เอาไว้ให้คุณได้พร้อมที่จะเริ่มต้นทำเวิร์กช็อปหมดแล้วนะคะ คุณมีจินตนาการเรื่องการมองเห็นวิธีการปีนบันไดพาตัวเองขึ้นไปปีนบันไดแล้วก็ลงบันไดเรียบร้อย ป้ายที่เป็นข้อความคุณก็ set up เอาไว้ในทุกๆที่มีอยู่ในกระเป๋าสตางค์วางไว้ที่โต๊ะ แปะไว้ที่กระจกที่ตู้เย็นที่ไมโครเวฟที่ไหนก็ได้ที่คุณเชื่อว่าคุณจะเห็นมันได้บ่อยที่สุด ตั้งแต่วันแรกถึงวันที่สาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดกระเป๋าตังค์แล้วเห็นป้ายข้อความให้คุณอ่านโดยการออกเสียงเสมอว่าฉันจะไม่ปีนบันได หรือ I will not climb a ladder ถ้าเกิดว่าคุณส่องกระจกตอนเช้าระหว่างที่กำลังจะเตรียมแปรงสีฟันให้คุณพูดว่า I will not climb a ladder ฉันจะไม่ปีนบันได หลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยระหว่างที่แต่งหน้า เตรียมตัวไปทำงานออกไปทำชีวิตประจำวันของคุณ ให้คุณพูดว่า I will not climb a ladder ฉันจะไม่ปีนบันได ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะเปิดตู้เย็นหยิบอาหาร แล้วคุณมองเห็นป้าย ก็ให้คุณพูดนะคะทำแบบนี้ซ้ำๆกันให้บ่อยที่สุดเท่าที่วันนั้นของคุณจะเป็นไปได้นะ ยิ่งบ่อยยิ่งมีประโยชน์นะคะ พูดให้ซ้ำให้ชัดเจนให้ขึ้นใจ จนกระทั่งมีคุณมีความรู้สึกว่าข้อความนี้มันเข้าไปอยู่ในสมองของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงกลางวันเนี่ยเราก็ย้ำกับตัวเองตลอดแล้วว่าฉันจะไม่ปีนบันได ฉันจะไม่ปีนบันไดนะ คราวนี้กลับมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำ visualization บ้างนะคะ visualization ที่เราจะต้องนำมาใช้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาระหว่างที่ก่อนที่เราจะเผลอหลับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะช่วงเวลาที่คุณเตรียมตัวเองที่จะเข้านอนเนี่ย ให้คุณจัดท่าทางการนอนในแบบที่คุณไม่ชอบ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณนอนตะแคงด้านขวาแล้วคุณหลับง่าย คุณนอนท่านั้นแล้วมันสบายแล้วหลับเร็ว ตอนนี้ให้คุณฝืนตัวเองนิดนึงนะคะ มานอนท่าอื่นนะคะ อย่างเช่น อาจจะนอนหงายหรือตะแคงอีกด้านหนึ่งนะ เพราะว่าจังหวะนี้จะเป็นการสร้างเวลายืดเวลาก่อนที่คุณจะเผลอหลับ ให้มันมากพอนะคะ ที่คุณจะดึงการทำ visualization ที่เราได้จินตนาการวิธีการปีนบันไดของเราไว้แล้ว ตรงนั้นนะจินตนาการตรงนั้นนะที่เราออกแบบไว้อะเราจะดึงเขามาใช้ในช่วงเวลาก่อนนอน ให้คุณกลับไปนึกถึงจินตนาการของคุณนะคะ ว่าคุณจะปีนบันไดคุณได้ยื่นมือขวาไปจับราวบันไดแล้ว แล้วก็พยายามที่จะพาตัวเองค่อยๆปีนขึ้นไปนะคะ เราจะเริ่มกระบวนการฝึกจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งช่วงเวลาก่อนนอน ก่อนที่ร่างกายเราจะเผลอหลับเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ แล้วก็จะส่งสัญญาณส่งข้อมูลนะคะ ไปที่จิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพและเห็นผลมากที่สุดในช่วงเวลานี้ หลังจากที่คุณฝึกทำเวิร์กช็อปนี้นะคะ ตอนกลางวันฉันจะไม่ปีนบันได ก่อนนอนให้นึกถึงว่าฉันปีนบันไดยังไงนะคะ แล้วก็จัดท่าทางที่จะอนุญาตให้คุณมีเวลามากพอก่อนที่คุณจะเผลอหลับ ทำแบบนี้จนครบสามวัน วันที่สี่ วันที่สี่คือจบแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะ เราจะไม่พูดเรื่องบันไดกันอีก เราจะไม่ต้องจินตนาการเรื่องบันไดนะคะ ให้เสมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นไม่มีอะไรใช้ชีวิตปกติไปเลยนะจากที่ณชาไปหาข้อมูลมาหลายๆคนที่ทำเทคนิคนี้ค่ะ หลังจากที่เขาทำครบสามวันแล้วอะสิ่งที่เขาได้รับอะเป็นเรื่องที่แบบเขารู้สึกว่าขนลุกนะคะ แล้วก็ทึ่งนะคะ แล้วก็แปลกประหลาดใจกันมากก็คือ หลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่วันเขาเผลอนะคะ เผลอไปปีนบันไดโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้วางแผนมาก่อน จริงๆแล้วเราฝึกเทคนิคนี้กันไปทำไมแล้วประโยชน์อะไรที่เราจะได้จากเทคนิคนี้นะคะ เทคนิคนี้นะชามองว่าเป็นเทคนิคที่ฟังแล้วมันดูแปลกๆ แต่จริงๆแล้วให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง เพราะหลายๆคนให้ feedback เอาไว้จากที่นชาพยายามหาข้อมูลนะคะ ซึ่ง ทุกๆคนจะต้องเอาไปเรียนรู้แล้วก็หาคำตอบด้วยตัวเอง ตัวนชาไม่มีความสงสัย แต่นชาเองก็ฝึก เพราะนชาเองก็อยากที่จะให้ความมั่นใจกับตัวนชานะว่านชาสามารถที่จะฝึกให้เข้าถึงนะคะ แล้วก็เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้นชาสามารถที่จะฝึกได้เร็วขึ้นนชาก็เลือกที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันในคลิปนี้ที่นชาบอกว่าเทคนิคนี้มันแปลกแต่ว่ามันน่าทึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทุกๆคนเขาฝึกแล้วเขาเข้าใจเทคนิคนี้แล้วอะ ทุกคนก็จะบอกว่า flight ของเขาอะ take off เลย นั่นก็คือชีวิตเขาอะเขาเข้าใจแล้วว่าเขาจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในเรื่องการเงินการงาน การใช้ชีวิตความสัมพันธ์ เขาสามารถที่จะจับจุดได้เข้าใจเป็น visualize เก่งแล้วอะเขาก็สามารถที่จะดึงเทคนิคนี้ค่ะ มาใช้ในเรื่องที่เขาต้องการนะคะ นั่นก็เป็น part หนึ่งที่ทำไมอยากจะมาแบ่งปันนะ เพราะนชาก็มีใจที่อยากจะให้ทุกคนได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ถือว่าเรามาแชร์สิ่งดีๆด้วยกันที่นี่นะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ uplift นะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมนิยามส่วนที่สองที่นชาจะมองเทคนิคนี้นะคะนชามาวิเคราะห์ว่าถ้าจะสอนให้เราปีนบันไดขึ้นลงเนี่ยมันมองแล้วเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วมีความท้าทายอยู่สูงมากนะคะ การที่เราจะมาจินตนาการพาตัวเองขึ้นแล้วลงบันไดเนี่ยจะต้องใช้ประสาทสัมผัสทุกๆส่วน แล้วในจังหวะเดียวกันเนี่ยค่ะบันไดเนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัส ภาพบันไดนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการจะ manifest ในจังหวะที่คุณกำลังปีนบันไดอยู่ มือคุณจับบันไดด้านขวากับด้านซ้าย ตัวคุณอยู่ตรงกลางบันได ตัวคุณอยู่จุดที่สูงสุดของบันได มันจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องโฟกัสกับบันได เพราะนั่นมันหมายถึงชีวิตของคุณ มันหมายถึงความปลอดภัยของคุณ มันหมายถึงความมั่นคงของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะไม่ต้องการที่จะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นแล้ว ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าคุณต้องการอะไรสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็ต้องโฟกัสกับสิ่งนั้น คุณจะไม่ไปสนใจเสียงของคนรอบข้าง จะไม่ไปสนใจความคิดด้านลบ เป็นเรื่องที่นชาหลงรักมากๆ แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะคะ คุณครู Neville Goddard ของเรานะคะ ที่สอนเอาไว้ได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ชัดเจนแสดงถึงความเข้าใจในเรื่องของการทำ visualization เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ได้ถูกสอดแทรกเอาไว้ด้วยความรู้ความเข้าใจอยู่ด้วยกัน สาม ส่วน ส่วนแรกนะคะ นั่นก็คือ affirmation affirmation มาจากไหน อาจจะฟังดูเหมือนย้อนแย้ง ตอนที่เราเขียนจำได้ไหมว่าเราเขียนว่าฉันจะไม่ปีนบันไดหรือว่า I will not climb a ladder Neville Goddard กำลังจะสอนเราให้เราเข้าใจว่า สมองเราอะมันเข้าใจว่าอะไรคือใช่อะไรคือไม่ แม้เราจะบอกสมองเราว่าเราจะไม่ปีนบันได เราจะไม่ปีนบันได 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 จิตใต้สำนึกอะมันเข้าใจแค่ฉัน ซึ่งก็คือ I am หรือ I will ใช่ไหม กับบันได ซึ่งมันคืออะไรคะ มันคือ matter matter ก็คือสิ่งของหรือสิ่งที่เราต้องการนะมีแค่สองส่วนเท่านั้นที่จิตใต้สำนึกเข้าใจก็คือตัวเรากับสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น action หรือจะเป็นสิ่งของ ซึ่งมันถูกสอดแทรกให้รู้ว่า affirmation ที่เขียนไว้อะคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ affirmation ให้เป็น เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณอะมันเข้าใจแค่ตัวที่เป็นประธานของประโยค แล้วก็สิ่งของหรือว่า action เท่านั้น แม้แต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก่อนนอนที่เราพยายามจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ช่วงเวลานั้นนะสำคัญที่สุด แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังมาก เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราสามารถที่จะจับความรู้ จับความเข้าใจ แล้วก็พาตัวเราอะขึ้นไปปีนบันไดได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งมีพลังงานเหนือกว่าสมองนะ อันเนี้ยก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ทำให้รู้ว่าทำไมเวลาที่เราต้องการจะแก้ไขอะไรอะเราน่าจะกลับไปแก้ไขที่จิตใต้สำนึก เพราะว่ามันจะทำให้เราอะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็เห็นผลในระยะยาว ความล้ำลึกนะคะ ในส่วนสุดท้ายที่นชามองว่าเป็นสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดอะค่ะ นั่นก็คือการ let go นะคะ การที่พอครบเวิร์กช็อปสามวันแล้วอะแล้วเราไม่ต้องใส่ใจ เราไม่ต้องสนใจ เราลืมมันไปเลยอะค่ะ ให้เสมือนกับว่ามันมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมานั่งใจจดใจจ่อ หรือว่าจะต้องมานั่งคาดหวังให้มีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ย มันคือการฝึกการปล่อยวางนะคะ การปล่อยวางกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ การปล่อยวางกับการเห็นชีวิตของเราเป็นเรื่องที่มันน่าที่จะต้องเข้มงวดนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เรียนรู้เทคนิคนี้แล้วนะชาอยากจะฝากการบ้านค่ะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนจากบันไดให้เป็นสิ่งที่คุณต้องการได้อะคุณจะเปลี่ยนเป็นอะไร จะเป็นเงินหรือเปล่า จะเป็นความรักความสัมพันธ์ จะเป็นนิสัยที่ดีขึ้น หรือว่าคุณต้องการที่จะ manifest เรื่องไหนสำหรับนชานะคะนชาเองก็แอบลักไก่นะ จริงๆแล้วนชาไม่ได้เขียนที่ I will not climb a ladder เท่านั้นนะคะนชาแอบเขียนสิ่งนี้ค่ะ เพราะนี่จริงๆ คือนิสัยที่นชาอยากจะฝึกให้เป็นนิสัยที่ถาวรของนชา นั่นก็คือการทำ exercise ให้มากขึ้นนะ การออกกำลังกายให้มากขึ้นนชาเองก็แอบทำ manifestation โดยนำ ladder technique นี้มาใช้ด้วยตัวของนชาเองนะคะ ซึ่งนชาเองก็กำลังฝึกอยู่นะ แล้วก็อยากจะลองส่งการบ้านไปให้ทุกๆคนช่วยกันคิดนะคะว่าตัวคุณอยากจะ manifest อะไร ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสคลิปนี้แล้วก็ให้เวลาสำหรับการเรียนรู้เรื่อง The Ladder Technique นะคะ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนนชาต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่นชาใช้เวลาเตรียมตัวนานมากๆหลายหลายอาทิตย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังต้องฝึกกับตัวเองต่อไปนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าผู้ติดตามที่รักคนไหนนะคะ ลองนำไปใช้แล้วหรือว่าระหว่างทางที่กำลังฝึกอยู่มีคำถามมีข้อสงสัยอ่ะช่วยส่งข้อความใต้คลิปมาบอกนชาได้นะ ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่นชาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นชาจะรีบช่วยเหลือแล้วก็ไม่ลังเลที่จะติดต่อคุณเลยนะคะ ทุกคนจะได้มีโอกาสได้เป็นผู้ที่รับพลังงานแห่งความโชคดีนะ ไปฝึกสิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณ แล้วก็นำไปพัฒนาให้ได้ผลในทุกๆด้านที่คุณต้องการสำหรับคลิปนี้นชาขอบคุณจากใจนะคะ ในคลิปต่อไปมีข้อมูลที่ดี มีการเรียนรู้ที่น่าสนใจที่จะทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเทคนิคที่ทำให้ทุกคนสบายใจขึ้น มีความสุขขึ้นนชาจะไม่ลังเลที่จะมานำเสนอเอาไว้ในพื้นที่นี้ ขอบคุณอีกครั้งแล้วพบกันใหม่แน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I will not exercise.